โอเคค่ะ มาแพ็คของให้น้องคนนี้นะคะนี่ โอเค ทั้งหมดของที่น้องสั่งไปมีทั้งหมด สิบเก้า ชิ้นนะคะ ก็เดี๋ยวจะมานับไล่ทีละชิ้นให้เลยนะ อันไหนที่เหมือนกันเราจะไล่จะต่อกันเลยนะ โอเค มาอย่างแรกก็คือชิ้นที่หนึ่ง นะคะ ชิ้นที่หนึ่งก็คือเด็กหัวแดงตัวนี้ ไอ้ที่หมวกสีชมพู ชิ้นที่หนึ่ง นกคู่ชิ้นที่สอง สาม ชิ้นที่สี่นะคะ อ่า ขอประทานโทษที่ไอด้วยนะคะ อืม ชิ้นที่สี่ เดี๋ยว หนึ่งสองสามสี่แล้ว อันนี้ชิ้นที่ห้านะคะ ห้า หก หกละ เจ็ด เจ็ดละแปดนะคะ แปดละ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบสี่แล้วนะ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดนะคะ สิบแปดแล้วนะ แล้วก็สิบเก้านะคะ โอเค ของทั้งหมด สิบเก้า ชิ้นนะคะ แล้วก็ของแถมเอาไปจุๆเลยจ้านี่ คือของแถมนะ อ่ะ ของแถมแบบจุๆไปเลยจ้า โอเค ขอดอกกล้องมาตัดติดสกอตเทปเสร็จนะคะ โอเคค่ะ ของน้องคนนี้ก็แพ็คเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเตรียมไปส่งกันนะคะ ถ้าเย็นนี้ก็คือ ถ้าเย็นนี้รถมาก่อนถึงเอก่อนที่แบบร้านจะปิดเราก็จะไปส่งให้วันนี้นะ แต่ถ้ารถมันมาแล้วแต่ร้านแต่ร้านมันปิด <laughs> ถ้าหากรถมันมาช้าแล้วร้านมันปิดก่อนเราจะส่งให้พรุ่งนี้แทนนะคะ โอเคไปละบ๊ายบาย อันนี้คือแพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะติดสกอตเทปเสร็จแล้วนะนี่เห็นไหม โอเคนะนี่ อ่า ประมาณนี้ โอเค